โครงการ Life One นิคมพัฒนา ระยอง บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สไตล์โมเดิร์นรูปแบบใหม่ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ วิวทิวเขาบรรยากาศรีสอร์ท โดดเด่นด้วยทำเลฮวงจุ้ยดี พร้อมกับบ้านเลขที่สวยมงคล แปดแปดแปด พัฒนาโครงการโดยบริษัทต้นตระกูลซีจำกัด โครงการตั้งอยู่ที่ แปดแปดแปด หมู่ หก ถนนนิคมพัฒนาสาย สิบเอ็ด ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง ห่างจากถนนสาย สามสิบหก เพียง สี่ นาทีเท่านั้นรายล้อมด้วยสถานที่อำนวยความสะดวก และใกล้กับสถานที่สำคัญมากมาย อาทิ ตลาดหนองบอน ตลาดนพเก้า ตลาดนิคมพัฒนา เทสโก้โลตัส นิคมพัฒนา โรงพยาบาลนิคมพัฒนา โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง สาม เทศบาลตำบลมะขามคู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า พระนครเหนือ วิทยาเขตระยอง และแหล่งงานอย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยอง นิคมอุตสาหกรรมระยองอินดัสเทรียลพาร์ค และนิคมอุตสาหกรรม ซี พีโครงการสร้างบนเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ ประกอบด้วยบ้านเดี่ยว สอง ชั้น จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ยูนิต มีความปลอดภัยขั้นสูงสุด ด้วยการดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยรปภ.รักษาการ และติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณโครงการ เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้าน อำนวยความสะดวกในการสัญจรให้กับลูกบ้าน ด้วยถนนหน้าโครงการกว้างถึง ยี่สิบห้า เมตร และถนนในโครงการกว้างกว่า สิบสอง เมตร เพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีของลูกบ้าน ภายในโครงการจึงเพียบพร้อมไปด้วย facility ครบครัน อย่างสวนสาธารณะ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องซาวน่า และห้อง steam ไว้ให้ได้ผ่อนคลายและเติมเต็มการพักผ่อน โครงการ Life One ประกอบไปด้วยบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ทั้งหมด สอง แบบ อาทิ แบบที่ หนึ่ง Cozy บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ หนึ่ง คัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า ตารางเมตร และแบบที่ สอง Grandly บ้านเดี่ยว สอง ชั้น ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ ที่จอดรถ สาม คัน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตร วันนี้เราจะพาไปชมบ้านแบบที่ หนึ่ง Cozy บ้านในรูปแบบโมเดิร์นทันสมัย ที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ตัวบ้านก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาแข็งแรงทนทาน ทำให้บ้านเย็นสบายทนทานต่อไฟ และสามารถป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้เป็นอย่างดี ประตูรั้วหน้าบ้านมีประตูสองฝั่ง แยกทางเข้าฝั่งคนเดิน และทางเข้าจากที่จอดรถ รอบบ้านมีเนื้อที่กว้างขวาง สามารถจัดสวนสวย และจัดสรรให้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมของคนในครอบครัวได้อย่างหลากหลาย พื้นที่บริเวณโรงจอดรถ ปูพื้นด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ ดีไซน์อย่างสวยงามให้เข้ากับรูปแบบบ้าน สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน มาพร้อมกับหลังคาโรงจอดรถพร้อมใช้งาน ประตูทางเข้าบ้าน ดีไซน์ให้มีกระจก corner เข้ามุม เพื่อมุมที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และดีไซน์บริเวณ ceiling ที่ให้มีการเล่นระดับเพื่อความสวยงาม ภายในบ้านออกแบบพื้นที่การใช้งานบริเวณด้านล่างได้อย่างเป็นสัดส่วน เน้นให้มีความเป็นส่วนตัว และช่วยเสริมฮวงจุ้ยการอยู่อาศัยที่ดี บริเวณชั้นล่างถูกจัดฟังก์ชันออกมาให้มีพื้นที่ Living Room ที่กว้างขวาง สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่เข้ามุม และเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งได้อย่างครบชุด บริเวณชั้นล่างมีห้องนอนขนาดใหญ่ โปร่ง โล่ง ไม่อึดอัด พื้นที่ใช้สอยเยอะ สามารถลงเตียงขนาด king size ได้สบายๆ และยังสามารถติดตั้ง built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมได้อีกด้วย ภายในห้องนอนชั้นล่างมีห้องน้ำในตัว ขนาดกว้างขวาง ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นอย่างสวยงาม ติดตั้งอ่างล้างหน้าและกระจกบานใหญ่ แยกโซนเปียกและโซนแห้งด้วยการก่อผนังกั้น และมีการก่อธรณีกั้น ป้องกันน้ำในโซนเปียกไม่ให้ไหลออกไปยังบริเวณโซนแห้ง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ ภายในห้องน้ำยังติดตั้งกระจกบานกระทุ้งบานใหญ่ เพื่อระบายความชื้น และระบายอากาศภายในห้องน้ำ พื้นที่ในส่วนครัวมีขนาดกว้างขวาง และเป็นสัดส่วน รองรับการต่อเติมกั้นห้องเป็นโซนปิดได้ในอนาคต ภายในติดตั้งเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน พร้อมใช้งาน และติดตั้งหน้าต่างกระจกบานเลื่อนเพื่อระบายกลิ่น สะดวกสบายด้วยประตูที่เชื่อมต่อไปยังลานซักล้างหลังบ้าน นอกจากนี้ บริเวณชั้นล่างยังมีห้องน้ำส่วนกลางขนาดกระทัดรัดที่ได้นำพื้นที่ใต้บันไดมาต่อเติมให้เกิดประโยชน์สูงสุด บันไดโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน คำนึงถึงการออกแบบที่มีดีไซน์ พร้อมกับประโยชน์ของการใช้งานที่ดีเยี่ยม ปลอดภัย ปลอดโปร่ง ไม่ทำให้บ้านดูทึบ อีกทั้งยังติดตั้งกระจกรับแสงตรงโถงบันได เพื่อลดการใช้ไฟในตอนกลางวัน เมื่อขึ้นมาบริเวณชั้นสอง จะพบกับพื้นที่ส่วนกลาง ที่ออกแบบมาเพื่อให้คนในครอบครัวได้ปรับใช้ให้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมได้หลากหลาย นอกจากนี้บริเวณชั้นสอง ยังถูกดีไซน์ให้ยกสเต็ปเล่นระดับสูงขึ้นอีกประมาณครึ่งชั้น ถูกออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สาม หรือสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ของห้องทำงานได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ระเบียงที่ออกไปรับบรรยากาศธรรมชาติรอบด้าน สามารถมองเห็นวิวภูเขาจากระเบียงบ้านได้อย่างชัดเจน ห้องนอน master bedroom ขนาดใหญ่ กว้างขวาง มีฝ้าหลุมเพื่อความสวยงาม พื้นที่ภายในสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน และจัดสรรให้เป็นพื้นที่อื่นๆได้หลากหลายตามความต้องการ เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น กับห้องน้ำภายในห้องนอนขนาดกว้างขวาง ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย โครงการ Life One นิคมพัฒนาระยอง บ้านที่โอบล้อมไปด้วยทิวเขา และพลังแห่งธรรมชาติ ตอบโจทย์การพักผ่อนอย่างแท้จริง เงียบสงบ เป็นส่วนตัว ให้คุณได้ใช้ความสุขในพื้นที่ส่วนตัว และแบ่งปันความสุขในพื้นที่ส่วนรวม ท่ามกลางสังคมที่มีคุณภาพได้แล้ววันนี้